คนหล่อมานี่โคตรเบื่อเลยอะ
เคารพรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแถวตรง กระผม นายกิตราชาเพียรผู้ทรงคุณวุฒิศูนย์อปพรการกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้นำ ผู้นำอปพรระดับจังหวัดและกรุงเทพมหานครมารอต้อนรับพระท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
จุดจอดสะพานสูงวสิบครับ ความที่หนึ่งสะพานสูงสองสองวสิบ จุดจอดสะพานสูงวสิบ พระนครสิบสามสี่สาม
เอาไว้เพื่อสนับสนุนการ บรรเทาสาธารณภัยได้ด้วยครับ เราก็จะมีตัวแทนของสมาคมผู้สมัครในครับ
นี้เราออกแบบแล้วก็ทำเองทั้งหมดในประเทศติดต่อกับการไฟฟ้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง เวลาปกติ
กอง
อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนกลางขบวนตรง
เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ผู้บัญชาการศูนย์อปพรกลาง ท่านผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย ท่านอธิบดีผู้ทรงคุณวุฒิ
อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติให้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมของทุกปี เป็นวัน อปพร ประกาศณวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งปัจจุบันเป็นอาสาสมัครฝ่ายพลเรือน ที่มุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ภายใต้อุดมการณ์ เมตตา กล้าหาญ เป็นระยะเวลากว่า สี่สิบห้า ปี ที่อปพร เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นำนโยบายและมาตรการด้านการป้องกันและกระทรวงมหาดไทย ในฐานะศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนกลาง ได้จัดทำโครงการประกวดศูนย์อปพรดีเด่น และอปพรดีเด่นขึ้น เพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจ และให้รางวัลแก่ศูนย์อปพรและอปพร ที่มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ สามารถเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติงานให้แก่ศูนย์อปพรและอปพรได้ อปพร ด้วยใจอาสา เมตตากล้าหาญ บำบัดทุกข์ ปวงประชา
พงษ์ท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกล่าวรายงานค่ะเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่ห้าการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผู้บัญชาการศูนย์อปพรกลางได้กรุณามอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่ศูนย์อปพรดีเด่นจำนวนสามสิบหก
ลำดับต่อไปค่ะจะเป็นพิธีมอบรางวัล ประเทศเทศบาลนครเมืองพัทยาศูนย์อปพรเทศ ศูนย์อปพรเทศบาลนครรังสิตจังหวัดปทุมธานี ศูนย์อปพรเทศบาลนครภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตนายอุทัยนาอุบลจังหวัดอุบลราชธานี นายนิลาวันสิงห์รักษาจังหวัดอุบลราชธานี นายธวัชบำรุงรักจังหวัดอุบลราชธานี อุบลราชธานี นายแสวงการทวีจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
เพราะเป็นมวลชนที่จัดตั้งขึ้น ตามกฎหมาย และบรรเทาสาธารณภัย เป็นเครือข่ายภาคประชาชนจนเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมโดยทั่วกัน เนื่องในโอกาสวันอปพรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้และขอแสดงความชื่นชม ศูนย์อปพรและอปพรทุกท่าน ที่ได้รับการคัดเลือกว่ามีผลงานที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ผมจึงขอมอบนโยบายการปฏิบัติงาน ของอปพรเพื่อให้และอปพรทุกท่าน ได้ร่วมกันนำไปปฏิบัติอย่างเข้มแข็งเพื่อนำพาประเทศและประชาชนไปสู่ความปลอดภัยอย่างยั่งยืน ประการแรก ก็คือขอให้ศูนย์อปพร อปพรให้เป็นปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลประวัติของอปพรในแต่ละจังหวัดทั้งในหมู่อปพรด้วยกันเองรวมไปถึงองค์กรเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประการที่สี่เพื่อการเพื่อตอบแทนการเป็นจิตอาสาที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเสียสละกล้าหาญรวมทั้งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้อปพรพร้อมเป็นกำลังสนับสนุนการทำงานร่วมกับภาครัฐต่อไป สุดท้ายนี้ ใน สามสี่ปีที่ผ่านมาเราไม่ได้มีโอกาสพบกันสี่ปีครับ แต่โควิดซัดผมมาสามปีครับ นะครับเพราะฉะนั้นผมทำให้ ทำให้ผมได้มีโอกาสได้ พบกับ หน่วยงานต่างๆตอนอยู่สาธารณสุขก็บอกเจอกับหน่วยงานกระทรวงมหาดไทยและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จงได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านในที่นี้แต่ที่เข้มแข็ง พร้อมเป็นกำลังสำคัญในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อประเทศชาติและประชาชนต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ผู้รับรางวัลบนเวทีนะคะภาพชุดที่หนึ่งผู้รับรางวัลศูนย์อปพรดีเด่นลำดับที่หนึ่งถึงสิบแปดค่ะ ค่ะและสำหรับงานประชุมชี้แจงนโยบายการปฏิบัติงานของอปพรและการมอบรางวัลศูนย์อปพรดีเด่นและอปพรดีเด่นประจำปีท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผู้บัญชาการศูนย์อปพรกลาง ท่านผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยทุกท่านด้วยนะคะรวมถึงแขกผู้มีเกียรติและขอแสดงความยินดีกับผู้เข้ารับรางวัลด้วย
เข้ามาเข้ามาพี่ขอท่านแล้ว
นะคะ
จะไปด้วย เอาแล้วพาภรรยา
<laughs>
ครับ